สวัสดีครับ มาพบกับ FORD EVEREST 2.0 Turbo นะครับ Titanium Plus รุ่นท็อปสุดนะครับหลังคาซันรูฟปี 2019 ครับ คันนี้ราคาเราเปิดขายไว้ที่ 879,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มครับ ออกรถจัดโอน 10,000 ส่วนค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยครับผ่อนตกงวดละ 16,100 ครับ 72 งวด รถสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์เพียง 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดครับ สีเดิมทั้งคัน สีขาวสวยเงางามรอบคันนะครับ เป็นทูโทนครับ ตัวขาวหลังคาดำ ล้อแม็กเป็นขอบ 20 นะครับ รถสวยเดิมสนิทครับ ห้องเครื่องเดิม น็อตไม่เคยขยับครับผม เม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบครับ อันนี้ประกันภัยชั้นหนึ่งยังเหลือนะครับเพิ่ง ต่อมาแล้วครับ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องเสียค่าประกันครับผม มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอมี navigator นำทางครับ มีกล้องถอยพร้อมจากโรงงานครับ หลังคาซันรูฟ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดครับ เบาะแถวสองก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ มีแอร์ทั้ง3ตอนเลยนะครับ แอร์แถว2แถว3มีครบหมดครับ เบาะหลังเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับ กว้างขวางครับผม ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ สีคันนี้ก็เคลือบแก้วไปอย่างดีนะครับ เคลือบแก้วหมดไปประมาณ 20,000 กว่าบาท ใหม่กริบเลยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกครับ กรุงเทพ โทร 061-443-2829 ครับ